ครับผมตอนนี้มาอยู่ในกระเช้าลอยฟ้าแล้วนะครับ หรือว่าที่สิงคโปร์เขาเรียกว่า อะไรนะเจ๊
Singapore Flyer
เรียกว่านะครับผมตอนนี้ข้างหลังเราเนี่ยครับ เห็นโรงแรมไหมครับ คือเป็นที่ผมพักอยู่ครับสองคืนที่เป็นรูปเรือ
นี่นะคะ
แต่เมื่อคืนมันไอ้นี่ครับไม่ได้
ครับผม แล้วทางออกไปด้านปากอ่าวไทยนะครับ คือจะเป็นเรือสินค้าเยอะ
ตรงไหนที่มึงล่มเมื่อคืนอ่ะ
ๆนะ
ตรงไหนที่มึงล่ม
ปากอ่าว
อ๋อล่มปากอ่าวจะใกล้ๆเรือลำใหญ่ครับ เพราะใหญ่พอๆกัน
โอ้
ครับ นี่ก็สมาชิกแก๊งวันนี้นะครับผม
พี่อ้อมหันมานะคะนี่พี่อ้อมครับนี่พี่คนที่พาเที่ยวค่ะ
ท่าน
Hello.
เฮ้ยอีด็อก
ฉันจะยุ่งยุ่ง
โอเคโดนคนหาทางลงอยู่
คนนั้นไม่สามารถเปิดเผยหน้าได้ครับ
อันนี้น้องนิก น้องนิกกำลังส่องอะไรอยู่
ก็อย่างนี้ไม่ดำรถที่นี่ฝั่งนี้แกอยู่
ถ่ายรูปอ้าว
อันนี้ผมเองครับชื่ออุ๋ครับสวัสดีครับ
เออ
โยนี่มึง
แค่นี้แหละครับ
หนึ่งสองสาม